วิเคราะห์ตลาด GameFi และแนะนำโปรเจกต์ที่น่าสนใจ อันดับแรกมาดูกันก่อนว่า GameFi คืออะไร GameFi คือคำย่อของคำว่าเกมและ Finance ซึ่งหมายถึงการรวมกันของเกมออนไลน์กับระบบการเงินแบบกระจายศูนย์ หรือที่เราเรียกกันว่า DeFi ครับ โดยผู้เล่นสามารถสร้างรายได้จริงจากการเล่นเกมผ่านการถือครองและซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล หรือที่เรียกกันว่า NFT และโทเค็นต่างๆ ภายในเกมนั่นเองครับ แล้วสถานการณ์ตลาด GameFi ในปี 2025 เป็นอย่างไร ในปี 2025 ตลาด GameFi มีการเติบโตที่น่าประทับใจอย่างมาก เลยทีเดียวครับ โดยมูลค่าตลาดคาดการณ์ว่าจะเติบโตจาก 18,490 ล้านดอลลาร์ในปี 2024 เป็น 160,410 ล้านดอลลาร์ในปี 2033 ด้วยอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีหรือที่เรียกว่าค่า CAGR อยู่ที่ประมาณ 27.13% อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาด GameFi เติบโตขนาดนี้ เหตุผลสำคัญที่ทำให้ตลาด GameFi เติบโตอย่างรวดเร็ว ก็คือการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาใช้รวมกับเกม ที่ได้รับความนิยมอยู่แล้ว ประกอบกับการเพิ่มขึ้นของธุรกรรม ที่มีมูลค่าสูง รวมถึงผู้เล่นจำนวนมากหันมาให้ความสนใจในระบบที่สามารถเป็นเจ้าของทรัพย์สินภายในเกมได้อย่างแท้จริง แนวโน้มสำคัญของตลาด GameFi มีอะไรบ้าง สำหรับแนวโน้มสำคัญที่น่าสนใจในปี 2025 มีดังนี้ครับ ข้อแรกคือการผสานเกม GameFi เข้ากับเกมแบบดั้งเดิมมากขึ้น ผู้เล่นทั่วไปที่คุ้นเคยกับเกมทั่วไป จะสามารถเข้าถึงเกมที่มีระบบการเงินดิจิทัลได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 2 คือการใช้ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI เพื่อช่วยในการออกแบบเกม ทำให้เกมมีความน่าสนใจ และตอบสนองผู้เล่นได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ข้อสุดท้ายคือการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์ข้ามเกม Cross Game Assets ซึ่งหมายถึงการที่ผู้เล่นสามารถนำสินทรัพย์ในเกมหนึ่งไปใช้งานในอีกเกมหนึ่งได้ ซึ่งจะเพิ่มมูลค่าและความสะดวกให้กับผู้เล่นอย่างมาก แล้วโปรเจกต์ GameFi ไหนบ้างที่น่าสนใจในปี 2025 โปรเจกต์แรกที่น่าสนใจคือ Illuvium ILV เกม RPG แบบ Open World ที่มีกราฟิกระดับสูงผู้เล่นสามารถจับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Illuvius เพื่อนำมาต่อสู้กัน และได้รับรางวัลเป็นโทเค็น ILV จุดเด่นคือภาพสวยระบบเกมดี และได้รับความนิยมสูงมากในกลุ่มผู้เล่นสายเกม RPG โปรเจกต์ต่อมาคือ Gala Game ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มรวมเกมหลากหลายสไตล์ไว้ ในที่เดียวเน้น ให้ผู้เล่นเป็นเจ้าของทรัพย์สินในเกมได้อย่างเต็มรูปแบบมีระบบการเล่นเกม ที่สนุกสนานพร้อมการบริหารสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใช้งานได้จริง อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจคือ Decentraland Monarch ซึ่งเป็นโลกเสมือนจริงที่ผู้เล่นสามารถซื้อขาย และพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ดิจิทัลได้จริง ๆ โดยใช้โทเค็น MONA ในการทำธุรกรรมจุดเด่นคือความอิสระในการสร้างสรรค์ของผู้เล่นและระบบเศรษฐกิจที่มีเสถียรภาพสูง โปรเจกต์ถัดไปคือ Snaky Cat เกมมือถือที่เปิดตัวในปี 2025 แนว Battle Royale ที่มีรูปแบบการเล่นคล้ายเกมงูแบบดั้งเดิม แต่เพิ่มองค์ประกอบแบบ Play to Earn โดยผู้เล่นสามารถสะสมโทเค็นและใช้ซื้อไอเทม และสกินภายในเกมได้จุดเด่นคือเกมสนุกเล่นง่าย และสามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลา โปรเจกต์สุดท้ายที่เราแนะนำคือ Ruyui ซึ่งเป็นการผสมผสานการ์ตูนอวตารและเกมเข้าด้วยกันบนบล็อกเชนเน้นการสร้าง IP ที่มีความน่าสนใจ และผสมผสานศิลปวัฒนธรรม ระหว่างตะวันตกกับตะวันออกเกมนี้ ได้รับการจับตามองจากวงการ GameFi เป็นอย่างมากในช่วงเปิดตัวต้นปี 2025 แล้วเราควรลงทุนในโปรเจกต์ GameFi เหล่านี้หรือไม่ สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนใน GameFi แนะนำให้เลือกโปรเจกต์ที่มีความชัดเจนมีทีมงานที่แข็งแกร่งมีชุมชน ผู้ใช้งานที่ใหญ่โตและมีการพัฒนาต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจว่าจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ในระยะยาว ซึ่งโปรเจกต์ที่กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนี้ล้วนเป็นโปรเจกต์ที่ผ่านเกณฑ์เหล่านี้ และมีโอกาสเติบโตสูงมากในอนาคตครับ สรุปสุดท้ายสำหรับตลาด GameFi ปี 2025 เป็นอย่างไร สรุปได้ว่า GameFi คืออนาคตที่แท้จริงของวงการเกม โดยการเชื่อมโยงระหว่างเกมการเงิน และเทคโนโลยีบล็อกเชนที่จะทำให้ผู้เล่นไม่เพียงแค่สนุกกับเกมเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างรายได้และถือครองสินทรัพย์ดิจิทัล ที่มีมูลค่าได้อย่างแท้จริงสำหรับผู้ที่สนใจเข้าไปศึกษาหรือเริ่มต้นกับโปรเจกต์ GameFi สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ทางการของแต่ละโปรเจกต์หรือหากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถาม หรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์ยอชอสำหรับทุกท่านในการก้าวเข้าสู่โลกของ GameFi อย่างมั่นใจขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง หากคุณสนใจเริ่มต้นลงทุนในโปรเจกต์ GameFi ที่กำลังมาแรงในปี 2025 ไม่ว่าจะเป็น Illuvium, Gala Game, Decentraland, Snaky Cat หรือ Ruyui คุณสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ ผ่านแพลตฟอร์มเทรดคริปโตที่เชื่อถือได้ เปิดบัญชีเทรด GameFi คริปโตพร้อมรับรีเบตสูงสุด Exness เทรดเหรียญ GameFi NFT ได้แบบมืออาชีพสมัครเลยลิงก์หน้าโปรไฟล์ Binance TH เข้าถึงเหรียญ GameFi เช่น ILV, MANA, GALA, Snake สมัครที่นี่ Bitkub เทรดคริปโตไทย สากล สนับสนุนเหรียญเกมสมัครที่นี่ รีเบต Exness สูงสุดทุกการเทรด Standard Cent สูงสุด 0 ดอลลาร์ 72 LOT Pro Zero RAW Spread สูงสุด 0 ดอลลาร์ 5625 ล็อกเข้ากลุ่มไลน์ตามผมลงทุนคริปโต รับสัญญาณ GameFi ก่อนใคร เข้ากลุ่มที่นี่คริปโต ติดตามเราเพื่อไม่พลาดทุกโอกาส GameFi คริปโต Facebook ตามผมลงทุนคริปโต YouTube ตามผมลงทุนคริปโต TikTok PEACHTAMPHOMLONGTHUN.